ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ตรงกับวันรัฐธรรมนูญนะครับ ขณะนี้ข้าพเจ้าเดินทางมาถึงตรงลานจอดรถนะครับ ที่ไปดอยวัดพระธาตุ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ตอนนี้มาเห็นพระธาตุเจดีย์กลมๆ นะครับ ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากเลย ตรงหน้านี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิมตั้งอยู่ตรงกลางนี้พอดีครับ ภาพก็สวยงามมาก เสียดายที่มีต้นไม้บังไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เสียดายแดดส่องอีกแล้วเนาะ พาท่านไปชมดูบรรยากาศนะครับ ในที่พระธาตุกลมๆ เนี่ย เป็นรอยพระบาทนะครับ เป็นรอยพระบาทอยู่ข้างในนะครับผม สร้างอย่างอลังการแล้วก็สวยงามมากครับผม ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำแล้วก็เป็นซอกหินที่ดูแล้วมันสลับคล้ายๆ เป็นของธรรมชาติเลยนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปชมดูลานพระธาตุดูนะครับผม โอ้โห วิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับผม เนี่ยครับ สวยจริงๆ ครับผม เดี๋ยวขอวนไปทางนี้นะครับ เพราะแดดมันร้อนนะครับผม สวยจริงๆ ครับผม อลังการเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้บรรยากาศก็สวย สวยมากๆ เลยครับผม เนี่ยครับ อันนี้คือเขตของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆ เลยครับผม แต่แดดร้อนจัดก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ครับผม นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับผม ครับ โซนที่เป็นดอยสลับซับซ้อนนี้ จะไปทางอำเภอแม่ออนแล้วนะครับผม ไปฝั่งแม่ออน อำเภอบ้านธินะครับผม บรรยากาศถ้าท้องฟ้าแจ่มๆ นี่จะสวยงามมากเลยครับผม อันนี้มันมีหมอก มีควันอำพราง ก็เลยไม่ค่อยแจ่มชัดสักเท่าไหร่ครับผม ครับ นี่ก็มีพระธาตุเจดีย์เล็กอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับ สีขาวๆ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งดอย ไปทางฝั่งตะวันออก ตะวันออกของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับ ก็จะมีเชิงดอยสลับซับซ้อนกันที่สวยงามมากครับผม นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผม ถ้าอากาศแจ่มใสกว่านี้ ก็จะเห็นสวยกว่านี้เยอะเลยครับผม เดี๋ยวพาไปชมดูนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้างครับผม ตรงข้างล่างนี้จะเป็นสกายวอล์กครับผม สกายวอล์กที่ทางวัดได้สร้างเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ สกายวอล์ก มีการซื้อบัตรผ่านเข้าไปนะครับ ถึงจะไปชม ไปอยู่บนสกายวอล์กนี้ได้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับ เห็นแล้วช่วยประทับใจอย่างไร ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ตัวข้าพเจ้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ